ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ทาน้ำยาเคลือบสีรถนะครับ เมื่อ part ที่แล้วเมมเต็ม มันเลยตัดไปเอง ทาให้ทั่วครับแล้วขัดออก ขัดให้มันขึ้นเงาแล้ว นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เจาะห่วง เจาะรูห่วงใส่ห่วงนะครับ ส่งงานลูกค้าได้นะครับ